สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการตลาดนัดรัชดา
ตลาดนัดรัชดา เจอกับเราสองคนโอกับบุโกะนะคะ กับการนำเสนอสินค้าของพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศ
ค่ะ
เราจะจัดจำหน่ายในราคายุติธรรมส่งตรงถึงบ้านคุณอย่างแน่นอน และวันนี้เป็นสินค้าที่เดินทางมาไกลจากจังหวัดบึงกา
โอ้โหบึงกาฬต้องบอกก่อนนอกจากเรานะจะไปกะละสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วนะคะเรายังมีของดีๆด้วยวันนี้พี่โอจะพาไปดูของดีๆที่บึงกาฬคืออะไรคะ
ฬ ค่ะ ค่ะ เขาบอกว่ามีที่นี่ที่เดียวเฉพาะที่บึงกาฬในโลกเนี่ยมีที่นี่ที่เดียว
โกหกและ
อ่ะเชื่อไหมล่ะ
ไม่เชื่ออะไรอ่ะ
แต่เขาการันตีว่ามีที่นี่ที่เดียวพี่ไม่ได้โกหกเอาอย่างนี้คนที่จะการันตีและพิสูจน์ได้ดีที่สุดต้องเป็นเจ๊นายไวมาก
อ่ะถ้าอย่างนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูสิคะว่าสินค้าหรือผลิตภัณฑ์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เราจะนำมาวันนี้มีหนึ่งเดียวในโลกหรือเปล่าถ้าพร้อมแล้วตามเจไนไปเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
สวัสดีทุกท่าน สวัสดีน้องโอ สวัสดีบุ๊กโก ตอนนี้เจ๊ในมีโอกาสมาที่จังหวัดบึงกาฬ ใครที่เป็นสายหมู่ไม่ควรพลาด อยากให้มาที่อำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ ที่นี่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของเขา นั่นก็คือปู่อือลือพญานาคราช เจ๊ในมีโอกาสได้ไปสักการะเรียบร้อยแล้ว แต่วันนี้เจ๊ในมาตามหาคนคนหนึ่งที่นำพืชท้องถิ่นมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ทำเป็นอะไรได้บ้าง และสร้างรายได้ให้กับชุมชนอย่างไร ตามเจไนไปดู มะแปม มะแปมอยู่ไหน มะแปม ฮะ อ๋อ เจ้าของสวนก็บอกไอ้กระตำตาอยู่นั่นไงต้นมะแปมเจ๊นายนี่คุณผู้ชมดูเดินฝ่ามาตั้งนานเราไม่อยากจะรู้ว่ามันคือต้นมะแป่มเพราะว่าเราไม่ใช่คนพื้นถิ่นแต่คนที่เนี่ยเขาบอกว่ามันมีที่นี่ที่เดียวตั้งแต่อ้อนแต่ออกเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมจะไปหาที่อื่นน่ะไม่มีเดี๋ยวจะพามาดูลูกมันตอนนี้ยังมีหลงเหลือให้ดูอยู่บ้าง นี่เห็นไหมกินได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ เปรี้ยวมากคุณผู้ชม อยากรู้ไหมว่าเขาเอาไปทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวเราตามไปดูกัน
ค่ะต้นมะแผ่มนี่ มันเป็นพืชท้องถิ่นนะคะซึ่งมันอยู่ คู่กับพี่น้องเรามาตั้งแต่เกิดนะคะมันเป็นอาหารของท้องถิ่นนะคะแล้วก็เป็นสมุนไพรมันเป็นผักนะคะชาวบ้านใช้ไปปรุงอาหารใส่ต้มปลาช่อนใส่แกงไก่ใส่แกงเห็ดอย่างนี้ค่ะค่ะตอนแรกก็เริ่มจากมะแป่มนะคะเอาเนื้อของมันอะมาทำแยมนะคะก่อนอื่นแล้วก็จากนั้นก็มีการไปเรียนรู้ และก็อาจารย์จากมหาลัยราชภัฏอุดรธานีก็มาสอนวิธีการทำชา แล้วก็ต่อยอดไปเรื่อยๆจนถึงณปัจจุบันนี้นะคะ ในการรวมตัวกันของพวกเราแต่ก่อนเราก็ตั้งกลุ่มเนาะเราตั้งกลุ่มแล้วก็กลุ่มทำนาทำอะไรกิจกรรมอื่นๆนะคะ แต่สุดท้ายนี่เรามาลงที่นี่ที่มะแป่ม เพราะว่ามันสามารถที่จะแปรรูป สร้างนวัตกรรมได้ นะคะ แล้วก็ มันสามารถสร้างรายได้ให้กับชุมชน ตอนนี้เราก็กำลังมีแผนที่จะส่งเสริมให้พี่น้องในชุมชนของพวกเราเนี่ยปลูก โดยการคืนเมล็ดพันธุ์คืนเบี้ยให้กับพี่น้องที่เขายังไม่มี อย่างน้อยๆก็เป็นผัก ที่สามารถที่จะทานได้ประกอบอาหารได้ทุกมื้อ จังหวัดบึงกาฬอำเภอบึงโขงหลง และก็บึงโขงหลง เป็นเมืองน่าอยู่นะคะ มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะมากเลยค่ะ ถ้าท่านได้มาเที่ยวมาชมแล้วก็อย่าลืมแวะนะคะ อุดหนุนนะคะ ผลิตภัณฑ์แปรรูปผลิตภัณฑ์มะแป่มจากบึงโขงหลงนะคะ เชิญชวนให้พี่น้องได้มาชิมนะคะ อร่อยมากค่ะ
อันนี้ของดีของที่นี่คืออะไร
ค่ะของดีๆที่นี่ก็คือชามะแป่มค่ะซึ่งชามะแป่มนะคะ เราจะทำจากใบมะแป่มนะคะ มีที่เดียวในโลกด้วยนะคะ ยังมีส่วนผสมนะคะก็คือลูกมะแป่มนะคะ
มีลูกของมัน
ที่อบแห้งนะคะออกอบแห้งนะคะ
วิธีทำพี่นอมเล่าให้ฟังหน่อยทำยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะวิธีทำก็เอาส่วนผสมที่เราทำมาทั้งอย่างแล้วก็มาคลุกเคล้ารวมกันนะคะ แล้วก็จากนั้นเราก็จะกรอกใส่ซองนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เราก็ไปอบความผ่านความร้อนก่อนแล้วเราก็เอามาใส่ถุงนะคะ อันนี้คือชาพันธุ์ดีนะคะ ของบึงกาฬบึงโขงหลงค่ะ
ค่ะ ชาชงเสร็จเรียบร้อยอยู่ในมือของเจไนเรียบร้อยแล้ว
ลองชิมดูสิคะ
เดี๋ยวเราจะลองชิมดูรสชาติจะเป็นยังไง ได้กลิ่นสมุนไพรตั้งหลายชนิด
ใช่ค่ะ เพราะว่าเรา มีใบหม่อนด้วยนะคะกลิ่นหอมจากใบเตยด้วย
มีรสชาติเปรี้ยวกลมกล่อมด้วยความหวานของหญ้าหวานนอกจากชาแล้วพี่นอมมีอะไรอีก
เราทำได้ตั้ง 20 ชนิดนะคะ เด่นๆก็คือแยมมะแป่มค่ะ
มีให้ดูด้วยวันนี้
มีค่ะ เพราะว่าไส้ขนมต่างๆที่อยู่บึงโขงหลงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอาหารว่างอะไรเราทำจากไส้แยมมะแป่มทั้งนั้นเลยค่ะ แยมมะแป่มเนี่ยเราก็ทำจากเนื้อมะแป่มนี่แหละค่ะ เอาไปกวนใส่ส่วนผสมนะคะ ของแยมนะคะ ออกมาก็จะเป็นแยมรสชาติดีมากเลยนะคะ
นี่ยังไง แยมมะแป่มก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ของดีบึงโขงหลง น้องโอบุโกเดี๋ยวเจ๊นายจะเอาไปที่สตู ให้เอาไปช่วยขายกระจายรายได้สู่ชุมชนใช่ไหมพี่น้อม
ใช่ค่ะ
นะขายให้ได้ยอดปังๆเลย
โอ้โห จริง ๆ ด้วยมะแป่มมะแป่มคือหนึ่งเดียวจริง ๆ ในโลกนี้ สวัสดีค่ะพี่ขา
สวัสดีค่ะนายกนอม
สวัสดีค่ะ
นายกนอม
นี่เดินทางมาจากบึงกาฬเลย
หรอ
คราวนี้เราเข้าใจแล้วนะว่าหนึ่งเดียวในโลกที่เขามีนั่นก็คือมะแป่มค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวต้องถามพี่นอมก่อนมีที่นี่ที่เดียวถูกไหมคะ
ถูกค่ะที่นี่ที่เดียวของโลกด้วยค่ะ
ของโลก
น้องถามหน่อยมะแป่มอะค่ะมันคือผลไม้หรือผักเขาจริงๆแล้วถ้าเกิดถามจริงๆกันเลยอะค่ะ
ค่ะ เป็นมะแป่มนี่เป็น มหัศจรรย์จะบ้ายังไงก็ได้ก็คือ ถ้าใบก็เป็นผัก
อ๋
ค่ะ
นะคะแต่ถ้าเป็นผลก็
อ ค่ะ
เป็นผลไม้ค่ะเราถึงเรียก
อุ้ย
อ๋อ
ว่าผลไม้มหัศจรรย์ค่ะ
อ๋อคือใบเนี่ยสามารถที่จะเอามาต้มจิ้มน้ำพงน้ำพริกเป็นผักได้
อ่า ค่ะใช่
อุ้ย
ผลของมันเนี่ยเอามาทำเป็นผลมงละไม้
รอดต้มใส่ปลาช่อนไก่ต้ม
ก็ได้
เฮ้ย
ไก่อร่อยแกงใส่เห็ดก็อร่อยอย่างนี้
โอ้โ
ทั้ง
นะคะ
ห
ของคาวของหวานทำได้หมดเลยไหม
ทำได้หมดค่ะ
ทั้งต้นเลยนะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้มาพูดถึงสรรพคุณดีกว่ามุกโกตอนแรกพี่เห็นครั้งแรกพี่นึกว่ามะเขือเทศจริงๆไม่ใช่นะคะ
นี่ ตรงนี้ คืออย่างที่บอกว่าตอนแรกเห็นผลแดงๆอย่างเงี้ยก็ต้องคิดว่าเป็นมะเขือเทศนะ
ใช่
แต่พอมาจับดูจริงๆคุณผู้ชมค่ะนี่
เนื้อเป็นไงอะ
มันคล้ายๆกับมังคุดเหมือนกันเนาะเนี่ยมันมีปลูกจุกๆอย่างเงี้ย
จิ๋วๆใช่ไหม
มันมีจุกๆอย่างเงี้ยมันเหมือนมังคุดเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
แต่ว่ามันไม่ใช่มังคุดมันคือมะแป่มนั่นเอง
นั่นน่ะสิเดี๋ยวลองให้ปุโกะนะคะแกะให้ดูดีกว่านะคะว่าอุ้ย
นี่ไงนี่
ดีว่า
ลองชิมดูสิคะ
อุ้ยมันเหมือนมังคุดเนาะข้างใน
เฮ้ย
ใช่
อ่ะ
มันเหมือนมังคุดจิ๋วจริงๆ
ค่ะ
มังคุดหรือตะโขบ
ด้วยอะ รสชาติ
เปรี้ยว
คือ
เปรี้ยวมาก
นี่ไงอ๋อรสชาติเปรี้ยวๆแบบนี้แสดงว่าบุโกะจะได้สรรพคุณนะคะของมะแป่มนะคะ
แต่ว่ามะแป่มเนี่ยที่นายกบอกเลยนะคะมันสามารถมาทำผลิตภัณฑ์ต่างๆได้ตรงหน้าบุโกะเห็นเป็นแยมมะแป่มถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
ว่าเรานำมะแป่มมาทำเป็นแยมยังไงบ้างคะพี่ขา
ก็คือ ในการทำแยมนะคะก็ใช้เปลือกมะแป่มค่ะ
ค่ะ
อ๋
ค่ะ
ค่ะแล้วก็เอามากวน
อ
ในส่วนผสมตามสูตรของ
เปลือกแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะเอาตัวนี้มาทำนะคะ
อ๋อเปลือกก็กินได้ด้วยเหรอ
กินได้ค่ะ
เอามาทำเป็น
อ๋อ
กินเฉพาะเปลือกเอา
แยม
เอาเปลือกแบบนี้มากวนเป็นแยม
มาทำเป็นแยม ใช่ค่ะ
นะคะแล้วก็มาทาใส่ขนมปัง
อร่อยมาก ใช่ค่ะ
กินแบบนี้อ๋อ
โอ้โห นะคะทีนี้ไหนๆวันนี้เนี่ยลองทำมาเป็นสูตรของพี่นอมด้วยใช่ไหมคะสูตรของคนในชุมชนเองเลยนะเดี๋ยวให้บุโกะลองชิมดีกว่าไหม
อ่า ใช่ค่ะ
ได้สิ
ว่าแยมมะแป่มจะเป็นยังไงปกติเธอกินอะไรแยมสับปะรดแยมสตรอเบอรี่ทีนี้จัดให้แยมมะแป่ม
ใช่เบอร์เบอรี่อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวลองชิมดู คือข้างในขวดเป็นแบบนี้นะส่วนทางขนมปังแล้วเป็นแบบนี้
นะคะ
ใช่ค่ะ
สีสันก็สวยงามดีนะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวลองกินดูเนาะว่ารสชาติมันเป็นยังไงนี่นะดูสิ
สีสันสวยงาม
สีสันมันสวยนะมันเหมือนสตรอเบอรี่เหมือนกันนะ
เนี่ย ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
เนี่ย
ดูสีสดแล้วก็น่าทานแบบเจลลี่นิดๆ
เปรี้ยวอีกหรือเปล่าเปรี้ยวอีกไม่ไหวแล้วนะ
<laughs> นี่จัดให้บุโกะแบบ4ชั้นเลยนะคะ
เอาดีๆเราต้องค่อยๆกินก่อนเพราะปกติเราจะกินคำใหญ่มาก
นี
อร่อ่ยค่ะ
อุ้ย
เป็นไงคะเปรี้ยวไหม
ไม่เปรี้ยวอร่อยหวานหวาน
หวานค่ะ
อุ้ย อร่อยอ่ะ
<laughs>
ทำไมมันไม่เห็นเหมือนตอนนี้เราหนูกินสดๆอย่างนี้เลยอ่ะ
เขาเอามา
เนี่ยไม่เห็นเหมือนอย่างนี้เลยอ่ะ
เพราะว่าเอาไปแปรรูป
ใช่ค่ะ
แต่ว่ามันมีส่วนผสมอย่างอื่นนอกจากตัวมะแป่มด้วยไหมคะที่ใส่ลงไปอ๋อก็เลยทำให้รสชาติดูกลมกล่อมนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อุ้ย
กลมกล่อม
มัน
อร่อยสตรอเบอรี่อีกอ่ะ อร่อยสตรอเบอรี่อีก
รสชาติมันคล้ายกันไหม
มันมีความเหนียวกว่าสตรอเบอรี่
เหนียวกว่า
ใช่ค่ะ
มันมีความหนึบหนึบกว่าสตรอเบอรี่ แล้วก็มันมีเนื้อสัมผัสที่สตรอเบอรี่เวลาเป็นแยมใช่ไหม มันจะมีความกรุบ
อ๋อ
แต่เนี่ยคือเปลือกมันไงมันหนาขนาดนี้ไง
มันก็ไม่
ใช่ค่ะ
พอมากรวนนะไงพอมากรวนมันจะมีความกรุบหน่อย
ได้
แล้วมีความหอมหวานอมเปรี้ยวอุ้ยก็กินกับชาต้องดีแน่เลยขออยากกินกับชานี่ชาอะไรคะเนี่ย
ชามะแป่มเช่นกันค่ะตัวนี้ค่ะ
ที่นู่นอยากรู้ว่าเขาปลูกกันเยอะไหมอะคะเพราะว่าเห็นเอามาแปรรูปได้หลายอย่างมากๆ
คือตอนนี้มันเป็นคล้ายๆว่าเป็นงานวิจัยซึ่งพี่เองก็
ค่ะ
เป็นคนพื้นถิ่นเนาะแล้วก็เก็บงานวิจัยมา ในการปลูกมะแป่มแต่ก่อนมันมีธรรมชาติแต่ว่ามันเริ่มหมดไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มะแป่มนี่เขาชอบเกิดอยู่ในพื้นที่ชุ่มน้ำโลกบึงโขงหลงนะ
ค่ะ
เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำโลกก็คืออันดับ2ของประเทศไทย
โอ
มีความชุ่มชื้นแล้วก็
อ๋อ
้
เขาชอบบรรยากาศแบบนี้นะคะ
คือถ้าเกิดชื้นๆหน่อยเขาจะออกง่ายขึ้น
ค่ะ
ใช่ค่ะ
นี่บุโกะขายังไม่หมดแค่นี้นะคะ
ทำไมอ่ะ
ไหนๆวันนี้นายกนอมมาถึงที่เนี่ยขนมาเยอะมาก
ค่ะ อ่าฮะ
แต่เดี๋ยวบุโกะค่อยชิมต่อเพราะพี่รู้ว่าเธออยากลองใช่ไหม
อยากลอง
เดี๋ยวขอพักเบรกก่อนแป๊บหนึ่งค่ะช่วงหน้ามีให้บุโกะได้ชิมค่ะรับรองว่าบุโกะจะต้องกดไลค์ใช่เลย
เบรกแป๊บนึงช่วงหน้ากลับมากับตลาดนัดรัชดา
รัชดา
กลับมาแล้วนะคะกับตลาดนัดรัชดา
รัชดา รายการเรา on air ปุ๊บนะคะมีคุณผู้ชมกดโทรศัพท์มาถามปั๊บเลยนะคะว่าที่บุโกะชิมแล้วก็ดื่มไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเขาขายกันยังไงราคาเท่าไหร่
อยากรู้เลยนะคะอาถามเริ่มจากแยมมะแป่มก่อน
เนี่ยค่ะที่เป็นกระปุกแบบนี้
นายกนอมขาขายอยู่กระปุกเท่าไหร่คะแยมมะแป่มอันเนี้ย
อ๋อแยมมะแป่มนี่เหรอคะ
ค่ะ
ค่ะ
ขายราคาถูกมากค่ะในราคาแยมนี้ขวดละ50 บาทค่ะ
อ๋อ50 บาท
50 บาทรักษาทุกความอร่อยนะคะ
คือเอาตรงนะสมมติว่าเวลาที่เราไปต่างจังหวัดหรือว่าไปโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยจะได้แยมอย่างอื่นใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช
แต่บุโกะว่าที่นี่น่าจะมีแยมหนึ่งเดียวคือแยมมะแป่มเนี่ยทาขนมปังอร่อยๆนะ
่
ค่ะ
และสิ่งที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างคือเมื่อกี้ได้ดื่มชาไปแล้วชามะแป่มเนี่ยมันมีความหวานด้วยไม่ได้ใส่น้ำตาลใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะ
แล้วถามหน่อยมันหวานจากอะไรคะ
หวานจากหญ้าหวานค่ะ
อันนี้คือหวานจากหญ้าหวาน
ใช่ค่ะ
อ๋อ
แล้วอย่างนี้ขายถุงเท่าไหร่คะ
อันนี้ในราคาส่งก็120 บาทค่ะ
ส่ง120 บาท
มันจะมีทั้งหมด24ห่อข้างใน
อ๋อข้างในมี24ห่อ24 ซอง
โอ้ก็ มันดีตรงที่ว่าหนึ่งมันเป็นรสชาติชาที่มันไม่เหมือนชาที่เราทานใช่ไหมและเห็นบุโกะบอกว่ามันแอบติดหวานตรงปลายลิ้นปะ
ใช่ ใช่แล้วพอดื่มเข้าไปปุ๊บที่โคนลิ้นจะรู้สึกเย็นๆหวานๆ
ชุ่มคอเลยนะ
ชุ่มคอแต่พอถามปุ๊บนะพี่เขาบอกว่าไงรู้ไหมอันนี้หวานแต่ย่าหวาน
มันดีไปอีก
แล้วก็ทำให้เสียงดูชุ่มคอเฮ้ยเสียงดีขึ้นดีขึ้นจริงๆสวัสดีค่ะ
ไหนได้โซปราโน่ได้ไหม
แยมมะแป่ม
เออดีมากเลย
เห็นไหม เดี๋ยวต้องเอากลับไปกินเดี๋ยวต้องเอาไปกินอันเนี้ย
เห็นไหม จากที่ตอนแรกมานะคะแบบรู้สึกว่าคัน
ใช
คอพอ่ดื่มไปปุ๊บแล้วเสียงขึ้นสูงได้ทันทีอ่ะ
บอกเลยว่าเราต้องเอากลับไปดื่มแล้วนอกจากนั้นนะคะยังมีน้ำแบบ มะแป่มแบบที่นี่ไหมเขาเรียกว่าน้ำไฟเบอร์ใช่ไหมคะ
ค่ะน้ำไฟเบอร์ค่ะทำจากมะแป่มโดยตรงเลยค่ะสีธรรมชาติของเขานะคะแล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
ทานได้อร่อยมากนะคะ
แล้วขวดนี้มันต่างกันไหมคะ
อันนี้ไม่ต่างกันละค่ะแต่ตัวนี้ทำจากใบนะคะ
อ๋
อ๋อใบมะแป่ม
ใบมะแป่มโดยตรง
อโอเคสีเขียวจากใบอันนี้
ใช่อันนี้จากผลค่ะ
จากผล
ดมก่อน
อุ้ยแต่กลิ่นหอมออกมาเลยนะ <laughs> ยังไงคะ
บุโกะว่ามีความเปรี้ยวๆ
เปรี้ยว
เปรี้ยว
แล้วก็
ค่ะวิตามินซีค่ะ
เปรี้ยวจากวิตามินซีคล้ายๆกับกินผลสดเลยอันเนี้ย
เหรอชุ่มไหมชุ่มคอด้วยใช่ไหม
ใช่ อุ้ยบุโกะว่านะทำไมรู้ป่ะ
ร่างกาย
ของมาของมา
นั่นแหละเห็นไหมคุณผู้ชมค่ะนี่ขวดนี้ที่ต้องลองเลย
ของมา
ใช่
โอ้ตาย
เออ
ค่ะ
แล้วพี่จะต้องคันไม้คันมือใหญ่แล้วอยากจะลองบ้าง
เดี๋ยวเราต้องลองให้พี่ตากล้องมากินดูหน่อยนะอ่ะ
โอ้นะคะแหม
ต่อไปนอกจากน้ำไฟเบอร์เท่าไหร่เท่าไหร่
เดี๋ยวเราถามราคาก่อนไหมอะราคาไม่เท่าไหร่ไหม
อันนี้นะคะ 50 บาทเช่นกันค่ะตัวนี้ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อย่างเงี้ย นี่50 บาทอันนี้ก็ 50 บาทเหมือนกันโอ
ขวดละ
้
มันเป็น
50 บาท
50 บาท
น้ำผลไม้นะคะซึ่งมันมีในธรรมชาตินะคะตัวนี้นะคะดี
นี่ 50 บาทก็ตื่นได้แล้วเนาะ
ใช่
โอ้โหสดชื่นนะ
นะคะ โอเค
อ่ะ นอกจากนั้นนะคะยังมีผลิตภัณฑ์ต่างๆนะจากมะแป่มอีกด้วย
โอ
ค่ะ
้ย
เดี๋ยวให้นายกนอมนะช่วยอธิบายหน่อยว่ามีอะไรบ้างคะ
อันนี้ก็เป็นกาแฟมะแป่มค่ะแล้วซึ่งเราผสมส่วนผสมจากสมุนไพรทั้งนั้นเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็ตัวนี้เป็นครีมบำรุงผิวนะคะซึ่งเราทำจากใบมะแป่มโดยตรงนะคะทาแล้วนะคะผิวพรรณจะสวยค่ะตามธรรมชาติ
โอ้ยใช้ได้ทั้งต้นจริงๆนะเนี่ย
อ๋อ
นี่ค่ะ
นี่ไงขอจับ
มีวิตามินซีด้วย
<laughs> จับ
<laughs> ผิวพรรณสวย
ไหนคุณพี่
<laughs> ค่ะ
ขอลอง test หน่อยลอง test
โอลอง test สิคะลองผลิตภัณฑ์หน่อยสิคะ
เอาอันให้หนู
อันนี้คือสบู่ค่ะตัวนี้คือสบู่นะคะ
test ตัวไหนดี แต่ว่าตัวนี้ทานได้ใช่ไหม
ลองโลชั่นหน่อยสิคะ
ลองขออนุญาตนะคะ
อันนี้โลชั่นเนาะ
ค่ะเดี๋ยวหนูขอลอง
เดี๋ยวก่อนนะโอเคค่ะ
โอเคค่ะ
อันนี้มันจะมีกลิ่นของธรรมชาติด้วยนะคะ
อันนี้สารสกัดจากใบเหรอคะหรือว่าไง
จากใบค่ะจากใบค่ะ
อ๋อ
สวยมากใช้ประจำเป็นยังไงคะ
นี่ทาแล้วแบบว่าผิวก็จะดูชุ่มชื่นใช่ไหมคะนี่
อ่ะจริงๆผิวนุ่มชุ่มชื่นนะ
วิตามินซีค่ะ
มันก็ซึมดีนะ
ซึมค่ะดี
นี่ซึมดีมากเลยนี่
อ่ะ
นะคะก็เวลาใครจับหนังก็จะไม่ได้ติดมือมาไง
ใช่อย่างนี้
<laughs> เพราะว่ามันชุ่มชื้นดี
ความชุ่มชื่นแบบนี้มาในราคาเท่าไหร่คะนายกนอมขา
อันนี้แค่100 บาทค่ะไม่ได้มากเลยค่ะ
อ๋อเหรอ
ราคาส่ง100 บาทเอง
ราคาส่ง100 บาทเอง
ใช่พี่น้องบอกไม่ได้ลำบากในการซื้อเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วยโทรมาสั่งซื้อเลยเถอะ
ที่เบอร์อะไรคะพี่นอมขา
081 0515639 ค่ะ
อีกสักครั้งค่ะ
0810515639 ค่ะ
เออ
ยินดีส่งถึงที่เลยนะคะ
นี่แล้วต้องคนโทรไปตอนนี้เนี่ยมีคนรับสายไหมคะเนี่ยเช้าขนาดนี้
มีค่ะ
มีคนรอ standby 24
<laughs>
มี standby
ชั่วโมง
เออ
แล้วก็นะ
นอกจากครีม
วันนี้นะคะถ้าใครซื้อ5นะคะแถมให้1ทุกอย่างเลยค่ะ
โอ
หรอ
ในงานนี้นะคะ
้
อ๋อ5 แถม1 เลย
พอเลย เออ
นอกจากถูกแล้วว่ายังแถมโปรโมชั่นด้วยนะ
ใช
อ่ะ
ช่วยสนับ่สนุนชุมชนด้วยค่ะเพราะว่าเราทำจากสมาชิกของเรานะคะตอนนี้ยิ่งโควิดค่ะก็ทำช่วยกันนะคะเป็นการสร้างรายได้ให้กับชุมชนค่ะ
ค่ะบุ๊กปกติบุ๊กเป็นคนชอบเที่ยวใช่ไหม
ใช่
ที่บ้านของนายกนอมนะที่เที่ยวน่าเที่ยวมาก
เออ ก็นี่ไง
นอกจากจะมีสินค้าดีๆมีที่เที่ยวอะไรบ้างคะ
ค่ะตอนนี้ก็ดังที่สุดก็คือนาคาค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ อีกจุดหนึ่งก็คือพื้นที่ชุ่มน้ำบึงโขงหลงค่ะเป็นทะเล
ค่ะ
อืม
น้ำจืดนะคะ
อืม
สวยงามมากค่ะแล้วก็ยังมีภูทอกนะคะ
ค่ะ
เจ็ดสีนะคะน้ำตกเจ็ดสีแล้วก็น้ำตกถ้ำพระค่ะ
อืม
มีแต่น่าเที่ยวทั้งนั้นเลยค่ะที่นั่นนะคะไปที่บึงโขงหลงจุดเดียวนี่เที่ยวได้3 วันค่ะ
โอ้โห 3 วัน4
3 วัน 4 วัน
วัน
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือเวลาเราไปเที่ยวใช่ไหม
เออ
เราต้องมียาสีฟันสบู่ครีมอาบน้ำนี่มีสบู่
แวะซื้อก่อน
แวะซื้อสบู่
ใช่ค่ะ
อุ้ยดีนะเธอ
ราคาเท่าไหร่ยังไงคะ
สบู่ก็เหมือนกันค่ะก้อนละ50 บาทค่ะ
หล่อสารสกัดจากอะไรบ้างคะ
เนี่ย
สกัดจากมะแป่มนะคะแล้วก็ใบมะแป่มค่ะ
ค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยรูปทรงมันต่างกันนี่คือมันเป็นคนละสูตรเหรอคะหรือว่า
จ้ะ ค่ะคนละสูตรสูตรเข้มข้นสูตรจางแล้วก็สูตรไอจากไอ้นี่ก็คือจากหมากค่ะ
อ๋อแต่ว่าทุกอย่างก็คือจากต้นมะแป่มทั้งนั้น
อ๋อ
ใช่ค่ะ
เลย
นะคะ
ใบแก่ใบอ่อนค่ะ
อุ้ยดีอ่ะ
มาตรงกลางกันดีกว่าทุกๆคนค่ะ
มันเลิศมาก
วันนี้แน่นอนเลยผลิตภัณฑ์นะคะอย่างที่บอกว่าทำจากมะแป่มแล้วก็ใบของมะแป่มเยอะแยะมากมายวันนี้นายกนอมถามเลยสิว่าวันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าไงธุรกิจต่างๆรวมถึงกิจการต่างๆเนี่ยในชุมชนของเราเกิดขึ้นได้ด้วยยังไงคะ
คือก็ต้องขอขอบพระคุณหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลายๆหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นพัฒนาชุมชนนะคะและก็สำนักงานเกษตรนะคะหรือว่า หัวหน้าส่วนระดับจังหวัดที่มีส่วนเกี่ยวข้องแต่ที่สำคัญนะคะในงานนี้ก็คือทางปตท.ค่ะ
ค่ะ
สนับสนุนขบวนการการมีส่วนร่วมแล้วก็สนับสนุนให้เราได้มีโอกาสมาเจอกันแล้วก็มีโอกาสในสิ่งดีๆ
นี
ค่ะ
ต้องขอขอบคุณปตท.ค่ะ
่ อือหือ
เนาะจริงๆถ้าอย่างที่บอกว่าถ้าไม่มีการช่วยเหลือนะของกลุ่มหน่วยงานต่างๆรวมถึงปตท.นะก็ไม่มีวันดีๆแบบนี้ทำให้เรารู้จักมาแป่มนะซึ่งตั้งแต่เกิดมาเอาพูดตรงๆเลยยังไม่รู้จักเลยมาแป่มว่าเป็นยังไงพอเห็นรูปร่างหน้าตามาแป่มนะคะและก็ที่สำคัญคือมามีทำอาหารทำน้ำทำสบู่ทำครีมเนี่ย
ค่ะ ถูกต้อง ใช่ค่ะ แปรรูป
ทำให้เรารู้สึกเลยนะว่ามีประโยชน์จริงๆคุณผู้ชมค่ะ
ใช่แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปลองมะแป่มสดๆแล้วก็ฟินอย่างที่บุ๊กโกะนะคะได้ชิมเมื่อสักครู่นี้ไปหาพี่นอมได้เลยแล้วบอกว่าติดตามชมจากรายการตลาดนัดรัชดาที่ไหนนะคะย้ำอีกทีหนึ่งค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะ ก็ที่ บ้านโศกโพนะคะตำบลบึงโขงหลงอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬค่ะ และก็ที่สำคัญก็คือที่นั่นนะคะ มีสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ และก็ยังมีโฮมสเตย์ด้วยค่ะยินดี
อ๋
ค่ะ
ต้อนรับทุกท่านค่ะ
อ
นะเพราะฉะนั้นวันนี้แน่นอนเลยฝากเบอร์อีกสักครั้งนะคะถ้าอยากจะไปซื้อผลิตภัณฑ์หรือไปเที่ยวนะคะอยากเจอนายกนอมต้องโทรไปที่เบอร์อะไรคะ
081-051-5639 ค่ะ
อีกสักครั้งค่ะ
081-051-5639 ค่ะ
โทรเลยรับรองเลยว่ามีนะคะ
โทรกิ้งเลยนะคะ
อา
หลายๆคนรอรับโทรศัพท์อยู่คอยต้อนรับอยู่นะคะอย่าลืมนะคะย้ำผลิตภัณฑ์กันอีกสักครั้งหนึ่งถ้าสมมุติสนใจผลิตภัณฑ์จากมะแป่มนะคะวันนี้เรามีทั้งสบู่นะคะแล้วก็ใบจากมะแป่มด้วยรวมถึงชาแบบนี้นะคะที่หวานจากธรรมชาติเพราะใส่หญ้าหวาน
ค่ะ ใช่แล้ว ใช่
รวมถึงแยมมะแป่มรสชาติหอมเปรี้ยวอมหวานอร่อยมาก
เออ
ไม่ว่าจะไปทำอะไรก็อร่อยทานขนมปังก็อร่อยกินกับแครกเกอร์ก็รสนะคะ
อา
แล้ววันนี้เป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาออกรายการของเราค่ะนายกน้อมขา
ค่ะต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะแล้วก็ทีมงานที่ลงพื้นที่นะคะ
ค่ะ
ที่ให้โอกาสพวกเรานะคะแล้วก็
ค่ะ
ที่สำคัญก็คือปตท.ค่ะที่ให้พวกเราได้มีโอกาสมาเจอในสิ่งดีๆแบบนี้นะคะแล้วก็
ค่ะ
ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ให้
ขอบพระคุณนะคะนายกค่
ขอบคุณมากเลยนะค
ขอทีมงานด้วยนะค
ะ
ะค่ะนะคะน่ารักมากๆเลยแล้วถ้าเกิดมีโอกาสนะคะอย่าลืมไปอุดหนุนนะคะใช้ของไทยกินของไทยอุดหนุนพี่น้องเกษตรกรไทยเงินทองก็จะไม่รั่วไหลไปไหนค่ะ
ะ
ใช
ดูท่าทาง่นะคะบุโกะตอนนี้เนี่ยสมาธิพี่อยู่ตรงนี้แล้วค่ะเดี๋ยวคงต้องแบบ
เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้นะคะเราขออนุญาตช้อปปิ้งกันต่อนะแต่คุณผู้ชมคนไหนนะน่าสนใจอย่าลืมโทรนะคะไปหานายกนอมได้เลยวันนี้เวลาของเราหมดแล้วตลาดรัชดา
หนูขอได้ไหมคะ เออ <laughs> อยากช็อปแล้ว ใช่ค่ะ
มาพบกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะตลาดนัดรัชดา
รัชดา